ท่านประธานเย็นชาที่แปลว่าสามีสายเปย์เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ห้าสัญญาว่าจ้าง ให้เสียงภาษาไทยโดยน่องไก่ เอ๊ะ ทำไมมีอะไรเหรอ สามีขยับเข้ามาสวมกอดถุงยางคุณรั่วเหรอ เหรอไม่รั่วนี่ ฉันว่านายวิตกจริตมากเกินไปแล้วนะ ไม่วิตกก็บ้าแล้วผมมานอนบ้านแม่คุณทีไรยาคูผมหายทุกที แล้วนี่ยังต้องมาคอยระแวงถุงยางรั่วอีกต่อไปนี้ผมไม่มาแล้วนะจะกลับไปนอนคอนโด อินไม่เอาหน้ามันไม่มีอะไรหรอกเชื่อฉันสิ ไม่มีอะไรล่ะยาคูผมซื้อมากี่กล่องกี่กล่องก็หายหมดหายเหมือนมันมีแขนมีขาเดินออกมาจากลิ้นชักเองได้อย่างนั้นแหละทุกวันนี้กินยาสลับกลับไปกลับมาจนผมงงไปหมดแล้ว บางครั้งต่อให้ยาไม่หายแต่ผมก็แปลกใจเพราะรู้สึกว่าตัวเองกินยาหมดไวกว่าปกติบางครั้งตอนเช้าจำได้ว่ายาแผงใหม่เพิ่งแกะกินไปแค่ สามถึงสี่ เม็ดแต่พอตกดึกหลังจากเสร็จภารกิจฉบับผัวเมียแล้วจะกินยาก่อนนอนมันกลับเหลือค้างแผงไว้แค่ สองถึงสาม เม็ดสุดท้ายเท่านั้น เดี๋ยวฉันไปซื้อให้แบบยกลังเลยดีไหมเอาเก็บไว้ทั้งที่คอนโดที่บ้านในรถที่ทำงานพกใส่กระเป๋าตังค์เอามันไปด้วยทุกที่เลย น่าจะได้มีกินตลอดเวลา แล้วกินกินหยุดหยุดกินสามวันเว้นไปสองวันแบบนี้ไม่ใช่ว่าป่านนี้งอกแขนงอกขาออกมาแล้วนะน่าหงุดหงิดจริงๆเลย ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวโซดาคู่อริเก่าขึ้นเป็นข่าวเช้าดังจนเต็มหน้าฟีดบนโลกออนไลน์ คู่ขนานไปกับความสวีทหวานใน ไอ จี Story ของสามีผมที่ขยันอวดขยันอวยเมียกำมะลอจนทำให้เวลานี้ชื่อของอินทัชกลับมาเป็นที่รู้จักและพูดถึงอีกครั้งในวงการผมบินตามสามีกลับมาภูเก็ตอีกครั้งเพราะว่าคุณซันอยากมาดูแลความเรียบร้อยเกี่ยวกับงานโปรโมทโรงแรมด้วยตัวเองระหว่างนั้นทีมงานการถ่ายทำ presentation ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวการใช้โดรนบินถ่ายภาพมุมสูงทำงานกันอย่างหนักส่วนผมซึ่งรับหน้าที่เป็นนายแบบหลักก็ต้องเริ่มถ่ายทำกันก่อนเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ภาพได้มุมสวยที่สุด เป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่า ท่านประธานโปรเจกต์ใหญ่เดินเข้ามาแจกยิ้มให้กับทีมงานถ่ายแบบทุกคนจากนั้นพุ่งตรงเข้ามากอดผมอวดสื่อทันทีแดดแรงจนหนังกำพร้าผมลอกหมดแล้ว หางตาเห็นกล้องมือถือของไทยมุงยกขึ้นมาผมจึงแกล้งอ้อนผัวโชว์สักหน่อยจะได้เรียกกระแสให้คนสนใจมากขึ้น เอาไว้ถ้าถ่ายแบบเซตนี้เสร็จแล้วฉันพานายไปทำสปาผิวเสร็จแล้วก็พาไปช้อปปิ้งดีหรือเปล่า เดี๋ยวเนี้ยทำไมคุณใจดีจังแถมยังเอาใจผมเป็นพิเศษ นายเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าให้ฉันหมั่นโชว์หวานต่อหน้าสื่อให้มากๆคนที่หวังเข้าหาฉันจะได้กระเด็นไปไกลๆท่านประธานซึ่งลงนามเป็นผู้ว่าจ้างเมียกำมะลออย่างผมก้มลงมาจูบแต่ว่าเดี๋ยวนี้คุณชักจะหวานมากเกินไปแล้วนะครับ นิ้วชี้แตะลงไปบนกลีบปากนุ่มอย่างรู้ทัน เมื่ออีกฝ่ายนั้นกำลังโน้มใบหน้าต่ำลงมาหา ไม่มีคำว่าเกินไปหรอกนายเป็นเมียของฉัน แล้วฉันก็คลั่งรักเมียของฉันมากด้วยดังนั้นแสดงออกอย่างนี้ก็ถูกต้องที่สุดแล้ว ท่านประธานผู้คลั่งรักเมียกำมะลอ ซุกจมูกลงมาจูบซอกคอของผมท่ามกลางเสียงกรีดกราดของบรรดาสาวๆที่ยืนชะเง้อคอมองอยู่รอบๆสระว่ายน้ำเอ้ยพอแล้วครับหวานให้มันพอดีขืนหวานมากกว่านี้สงสัยผมต้องไปหาหมอให้เขาฉีดอินซูลินลดระดับน้ำตาลในเลือด ผมเบี่ยงตัวหลบแล้วเดินมานั่งลงบนเก้าอี้สนามตัวหนึ่งก่อนจะยื่นครีมกันแดดให้สามี ทาครีมกันแดดให้หน่อยสิ ผมถอดเสื้อคลุมยาวแบรนด์เนมยี่ห้อดังออกแล้วส่งมันคืนให้กับคอสตูมซึ่งอยู่ใกล้ๆเพื่อที่เขาจะได้นำมันไปเก็บส่วนตัวเองสวมกางเกงว่ายน้ำสีขาวเนื้อบางเบาเหลือเอาไว้ติดตัว อินทัศ เร็วสิครับทาให้หน่อยผมจะลงไปว่ายน้ำกางเกงนายมันบางเกินไปนายจะลงไปว่ายน้ำได้ยังไง ถ้าคุณไม่ทาให้ผมเองระวังจะมีคนอื่นมาอาสาทาให้นะถึงเวลานั้นถ้ามายืนทำตาขวางแล้วก็ผมจะเอานิ้วจิ้มให้ตาบอดเชียว นายจะให้คนอื่นมาถูกเนื้อต้องตัวได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็ผมเสนอให้คุณแล้วแต่คุณไม่สนองเองนี่ ตกลงว่าจะทาหรือไม่ทาครับ เจ้าของโรงแรมหนุ่มหันไปมองตาขวางให้พวกช่างภาพตากล้องกับพวกนักท่องเที่ยวที่มายืนชะเง้อมองเพราะเห็นว่ามุมนี้มีการถ่ายแบบแล้วลากเก้าอี้สนามอีกตัวมาวางต่อจนขาชิด จากนั้นบีบครีมกันแดดลงมาบนแผ่นหลังของผมก็จะลูบไล้เกลี่ยทามันไปจนทั่ว นายจะใส่ไอ้กางเกงตัวนี้ลงไปว่ายน้ำจริงๆน่ะเหรอ คุณซันเลื่อนมือลงไปลูบต้นขาก็จะสอดมือเข้าไปใต้เนื้อผ้าของกางเกงว่ายน้ำเนื้อผ้าบางจนเกือบเห็นลายเส้นบนฝ่ามือหนา ทำไมล่ะครับสวยออกคุณดูสิมีลายโลมาตรงนี้ด้วยนะ ผมขยับเอียงข้างตะแคงสะโพก อวดลายสกรีนรูปปลาโลมาตัวเล็กๆให้สามีเห็นอินเนื้อผ้ามันบางขนาดนี้ถ้าเปียกน้ำมันจะไม่เห็นอะไรข้างในเหรอ เห็นไม่ได้ล่ะครับเห็นว่าวับแวมแวมเซ็กซี่จะตายไป ผมโน้มตัวลงไปแล้วสอดแขนกอดเอวหนานั้นไว้อย่างประจบ ใบหน้าซบลงไปกลางอกสามี ถึงฉันจะเป็นคนตามใจเมียแต่ฉันก็ขี้หวงนะ ผัวสติดีที่ไหนจะอยากให้เมียตัวเองใส่กางเกงบางอย่างกับกระดาษทิชชู่ลงไปเล่นน้ำ ก็ผมอยากว่ายน้ำนี่มาครั้งก่อนก็ไม่ได้ว่ายน้ำเลย ถ้าอยากว่ายน้ำเดี๋ยวจะพาไปสระน้ำไพรเวท เราไปว่ายสองคนผัวเมียกันดีกว่าที่นั่นนายจะแก้ผ้าว่ายฉันก็ไม่ว่าอะไรเลยถ้าผมแก้ผ้าจริงๆวันนี้คงไม่ได้ว่ายหรอกมั้ง ท้ายที่สุดวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงไปว่ายน้ำอยู่ดีเพราะสามีขี้หวงนั่งกันท่าพูดจาหวานล้อมสารพัดจนในที่สุดคุณซันงัดบัตรเครดิตมาให้พร้อมกับชวนผมออกไปช้อปปิ้งนั่นแหละผมจึงเปลี่ยนโปรแกรมการออกกำลังกายในสระไปเป็นการออกกำลังขาภายในห้างสรรพสินค้าแทนแสงไฟจากไฟฟอลโล่ดวงใหญ่สาดขึ้นมาบนเวทีเบื้องหน้านั้นแขกเหรื่อคนสำคัญนั่งปรบมือให้กับการปรากฏตัวของผม รอยยิ้มของสามีและแม่ผัว ทำให้หัวใจของผมพองฟูจนคับอก วันนี้เมียฉันหล่อและก็เท่ที่สุดเลย ช่อดอกไม้ใหญ่ถูกยื่นมาให้ ทันทีเมื่อผมก้าวลงจากเวทีเสียงคำเยินยอยกย่องผสมกับคำอิจฉาว่าผมนี่วาสนาดีได้สามีทั้งหล่อทั้งรวย ไปยังไงครับคุณแม่วันนี้ผมทำงานคุ้มค่าจ้างหรือเปล่า เชอะถ้าเป็นเมื่อยี่สิบสามสิบปีก่อนตอนฉันยังหนุ่มยังแน่นหน้าแบบเธอน่ะไม่ได้เกิดในวงการหรอกติดแค่ฉันมีลูกมีผัวก่อนเท่านั้นแหละ คอแข็งสะบัดเชิดไปคนละทางผมพอรู้มาบ้างว่าคุณทิวานั้นเป็นลูกหลานตระกูลเศรษฐีเก่ารูปถ่ายสมัยนานมาแล้วที่ตั้งโชว์วางเอาไว้ในบ้านเป็นเครื่องยืนยันว่าคำพูดของคุณแม่นั้นไม่เกินจริงแล้ว ดี เอ็น เอ ความหล่อทั้งของพ่อของแม่ก็ปั้นลูกชายคนโตอย่างคุณซันออกมาได้สมส่วนเหมาะเจาะหล่ออย่างไร้ที่ตินี่ยังไงวันนี้ผมได้ยินมีแต่คนชื่นชมโรงแรมของคุณยินดีด้วยนะครับผมยกแก้วแชมเปญขึ้นมาจรดริมฝีปากขณะสายตาทอดมองกลับไปยังโรงแรมใหญ่ซึ่งเปิดไฟสว่างโดดเด่นตัดกับท้องฟ้ามืดดำของยามราตรี ต้องขอบใจนายด้วยเหมือนกัน ผมเหรอครับ ใช่ นายเองก็มีส่วนที่ทำให้ทุกอย่างในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เมียสัญญาจ้างอย่างผมแค่คุณมีเงินมากองตรงหน้า ผมก็พร้อมทำให้ได้ทุกอย่างอยู่แล้วคุณก็รู้ใช่ไหมครับท่านประธาน ถ้าอย่างนั้นเรากลับขึ้นห้องไปทำตามข้อตกลงกันดีกว่า ท่านประธานนี่เอะอะชวนขึ้นห้องตลอดเลยนะครับทำงานเกินหน้าที่จะระบุในสัญญาว่าจ้างแบบนี้ เห็นทีผมคงต้องขอเรียกค่าจ้างเพิ่มแล้วล่ะ เรียกมาสิอยากได้เท่าไหร่ฉันยินดีจ่ายให้นายอยู่แล้วหลังจากจบงานโปรโมทโรงแรมแล้วผมกับคุณซันอยู่ดูแลลูกค้าคนสำคัญสำคัญต่ออีก สองสาม วันจากนั้นจึงบินกลับกรุงเทพเพราะท่านประธานยังมีโปรเจกต์ใหญ่รออยู่ที่บริษัทกลับมากันแล้วเหรอ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคอนโดห้องพักแม่สามีนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟารับแขกด้วยท่าทางขึงขังจริงจังดูน่ากลัว คุณแม่มารอผมที่คอนโดมีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินเข้าไปนั่งอยู่เคียงข้างส่วนผมเดินลากกระเป๋าเดินทางไปวางไว้ใกล้ประตูห้องนอนซึ่งถูกเปิดแง้มค้างเอาไว้ ผมจำได้ว่าก่อนไปภูเก็ตผมปิดล็อกประตูเอาไว้อย่างดีแล้วเพราะระยะหลังมานี้ตั้งแต่ยาคุมผมหายไปบ่อยผมก็ไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้ผมหันกลับไปมองสองแม่ลูกที่นั่งสบตากันอย่างเงียบๆบนโต๊ะตัวกลางนั้นมีซองกระดาษอะไรบางๆวางอยู่ เห็นว่าฉันแก่กะโหลกกะลาเห็นว่าเป็นคนแก่ไม่ประสีประสาคิดจะโกหกตบตาไม่ยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ เจ้าของเสียงเฉียบพูดเรียบๆแต่ผมรู้สึกหนาวเยือกเย็นวาบตั้งแต่หน้าอกลงไปถึงปลายนิ้วมือ คุณแม่ได้มันมาได้ยังไงครับ ผมเก็บมันไว้ในเซฟ ฉันเป็นแม่แกนะซัน ฉันไม่ได้แก่เพราะหัวงอกค่าจ้างยี่สิบล้านอย่างนั้นเหรอไม่น้อยเลยนะอินทัศน์ สำหรับการเล่นละครตบตาฉัน มิหน้าเราเธอถึงได้เล่นสมบทบาทขนาดนี้สัญญาการว่าจ้างระหว่างผมกับคุณซันถูกคุณที่วาวเหวี่ยงมันปลิวมาตกลงตรงปลายเท้าพร้อมกับกล่องยาคุมกำเนิดและถุงยางอนามัยจำนวนมากที่ผมเคยบ่นว่าอยู่ๆมันก็หายไปตอนนี้ผมรู้แล้วว่าขโมยตัวใหญ่ที่เข้ามาแอบรื้อค้นอุปกรณ์ปกป้องมดลูกผมให้ปลอดภัยนั้นที่แท้ก็คือแม่สามีนี่เองคุณแม่เรื่องนี้ผมอธิบายให้คุณแม่เข้าใจได้นะครับ ซ้อมบทกันมาดีหรือยังล่ะ ยังไม่ได้ซ้อมครับเพราะไม่คิดว่าจะถูกจับได้ อินทัศน์ยอมรับใช่หรือเปล่าทุกอย่างที่เธอทำลงไปทั้งหมดเพราะต้องการเงินจากลูกชายฉัน คุณที่วาลุกจากโซฟามาหยุดยืนอยู่ต่อหน้าผม ครับ เงินจำนวนยี่สิบล้านมันมากพอที่จะทำให้ผมยอมรับข้อเสนอของคุณซันในการมาเป็นเมียกำมะลอ ทำให้เขาไม่ต้องแต่งงานกับคนที่คุณแม่เอ่ม คนที่คุณที่วาเลือกให้ เมียรับจ้างถึงขนาดลงทุนจดทะเบียนสมรสกันทีเดียวทุ่มสุดตัวจริงๆ เธอหลอกฉันจนเชื่อสนิทใจคุณแม่ครับเรื่องสัญญานั่นผมไม่มีอะไรแก้ตัวแต่เรื่องระหว่างผมกับอินหุบปาก แกทำให้แม่ผิดหวัง แล้วก็เสียใจมากนะซันแม่ไม่คิดเลยว่าแกทำร้ายความหวังดีของแม่ด้วยวิธีนี้ แม่ครับ ผมขอโทษ ถ้าทำกันขนาดนี้ ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ก็ได้ เธอนัดฉันมาที่นี่ต้องการอะไร ผมได้ยินมาว่าคุณไม่ค่อยปลื้มสะใภ้คนนี้เท่าไหร่ใช่หรือเปล่าครับ สายตาเจ้าเล่ห์มองไปยังภาพสแตนดี้ของอินทัศน์ซึ่งถูกนำมาจัดเป็นซุ้มดอกไม้ตรงบริเวณทางเดินเข้าไปภายในโรงแรมใกล้กันอดีตนายแบบคนดังยืนกอดอกมองสแตนดี้ความสูงขนาดเท่าคนจริง หันมายิ้มเยาะอวดฉลาดกับผม ฉันจะปลื้มหรือไม่ปลื้มมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย เพราะเราอาจจะเกลียดคนคนเดียวกันยังไงล่ะครับ โซดานายแบบหนุ่มรูปหล่อที่เคยเป็นข่าวเช้าเหม็นโชจนถูกปลดออกจากงานสำคัญสำคัญหลายอย่างขยับเข้ามาหา ฮะ เธอคงแค้นใจที่อินทัศน์ทำให้ความลับของเธอกับคุณพัดรั่วไหลจนถูกเมียของอีกฝ่ายจับได้แล้วทำให้สวรรค์ของเธอล่มใช่หรือเปล่า ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของพวกคุณ เพราะผมรู้ดีว่าผมไม่อาจจะต่อสู้กับอำนาจและอิทธิพลของพวกคุณได้ ผมแค่ต้องการให้อินทัสมันตกจากสวรรค์ และลงมาในนรกพร้อมกับผม โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งถูกยื่นมาให้ผมในมือพร้อมกับเปิดภาพวิดีโอบันทึกการพูดคุยสนทนาของลูกชายและลูกสะใภ้เกี่ยวกับการว่าจ้างให้มาเป็นภรรยาจำเป็นเสื้อผ้าหน้าผมรวมถึงมุมภาพบอกให้รู้ว่าเหตุการณ์นี้ น่าจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เพราะอินทัศน์ยังสวมชุดที่ใช้เดินแบบบนเวที คุณคงเห็นแล้วว่าสองคนนี้วางแผนรวมหัวกันหลอกคุณ เลวมาก เออนี่ คุณทิวาโทรศัพท์ผม โทรศัพท์ในมือนั้นถูกผมขว้างใส่ก้อนหินสลักเสียงลั่นดังเปรี้ย แรงกระแทกดิดมันกระเด้งลงไปบนพื้นพลิกมาแสดงให้เห็นหน้าจอแตกละเอียด ตายจริงขอโทษทีฉันโกรธไปหน่อยเอาอย่างนี้เพื่อชดเชยค่าเสียหาย ผมล้วงมือลงไปในกระเป๋าถือหยิบสมุดเช็คออกแล้วตวัดมือเขียนเช็คเงินสดพร้อมลงลายเซ็นทันที ห้าแสนบาทสลับค่าทำขวัญค่าโทรศัพท์ที่ฉันทำพัง รวมกับค่าตอบแทนที่เธอเอาเรื่องนี้มาบอกฉันทันที กระดาษแผ่นเล็กถูกยื่นส่งให้คนที่กำลังขมวดคิ้วให้กับซากโทรศัพท์ ห้าแสนอย่างนั้นเหรอครับ หวังว่าเธอจะพอใจอ๋อไอเศษขยะนี่ฉันขอนะ แต่แต่ว่า แกรู้จักที่วาน้อยไปซะแล้วไม่มีใครหลอกยืมมือฉันไปหาผลประโยชน์ให้ตัวเองได้หรอกพวกแกน่ะยังอ่อนหัดนัก ผมไม่เสี่ยงให้ข้อมูลด้านลบนี้อยู่ในมือของคนพาสันดานชั่วเมื่อครู่จึงแกล้งทำเป็นโมโหเพื่อทำให้โทรศัพท์พัง จากนั้นยอมทุ่มเงินครึ่งล้านเพื่อใช้มันปิดทางเดินความเสื่อมเสียของชื่อเสียงวงตระกูลด้วยระยะเวลาอันสั้นและไอ้นายแบบที่ชื่อโซดานั่นก็ไม่น่าจะฉลาดมากนักไม่อย่างนั้นมันคงไม่เอาข้อมูลเอาคลิปนี้มาบอกผม นี่แสดงว่ามันไม่ระแคะระคายสักนิดว่าที่ชีวิตมันจมลงใต้ก้นบาดาลอยู่อย่างตอนนี้เพราะมีผมเป็นคนอยู่เบื้องหลังคลิปที่มันตบหน้าตัวเองในห้องน้ำนั่น ซากโทรศัพท์เก่าถูกผมทุบทำลายจนไม่อาจดึงข้อมูลเก่ากลับคืนมาได้อีก จากนั้นต่อสายตรงไปยังคนที่มีเส้นสายสั่งปิดตายเส้นทางสายบันเทิงของไอ้งูพิษที่มันคิดจะทำลายคนในครอบครัวของผมถ้าใครกล้าจ้างมันทำงานก็ลงบัญชีหนังหมาเอาไว้ได้เลยต่อไปไม่ต้องมาเสนอขายงานให้กับบริษัทในเครือของเราอีกเข้าใจไหม ผมกลับมากรุงเทพใช้กุญแจสำรองไขเข้ามาภายในห้องพักของลูกชาย ค้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วเรียกให้ทนายความประจำตระกูลเข้ามาหาเพื่อปรึกษาหารือถึงสิ่งที่ผมสามารถทำได้ในฐานะแม่ คุณแม่ครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินตามเข้ามาภายในห้องนอนส่วนตัว หลังจากที่ถูกผมเทศนาไปกันใหญ่ พร้อมลูกสะใภ้ที่หาญกล้ารวมหัวกันมาหลอกผมฮะ ครั้งก่อนแกบอกแม่ว่ามั่นใจนักหนาว่าสามารถทำให้นายแบบปากดีนั่นใจอ่อนยอมรับแกเป็นผัวได้แม่นึกว่าแกจะใช้ไม้เด็ดอะไรไปพิชิตใจมันที่ไหนได้ สุดท้ายก็ไม่พ้นใช้เงินซื้อมา ย้อนไปเมื่อประมาณหกเดือนก่อนตอนที่ผมยื่นคำขาดกับซันลูกชายคนโตว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีเพราะตอนนี้ผมเองอายุมากแล้วอยากมีวาสนาได้อุ้มหลานตัวเล็กๆเป็นคุณย่าเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่พ่อลูกชายคนโตนี่ก็ช่างเย็นชาไม่เข้าหาใครเลยสักคน พอผมพาคนหนุ่มคนสาวมาให้ทำความรู้จักพอลูกชายสุดที่รักก็ปัดตกทุกรายแต่ดันไปถูกอกถูกใจนายแบบร้ายๆที่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากขยันมีแต่ข่าวเสียหายออกมาไม่เว้นวันคุณแม่เห็นสัญญานั่นแล้วคุณแม่น่าจะรู้นะครับว่าผมจริงจังกับอินแค่ไหน เออฉันรู้ แล้วยังไงจะอวดแม่ว่าได้ทะเบียนสมรสมาเพราะว่าอินทัศสะเพร่าไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของแกเพราะไม่ว่าจะสัญญาข้อไหนเขาก็ไม่อาจไปจากแกได้อย่างนั้นสิ ในสัญญาฉบับนั้นผมนั่งอ่านมันพร้อมกับทนายและตรวจรายละเอียดต่างๆจนมั่นใจว่าลูกชายของผมคงไม่ได้หลงนายแบบนั้นจนไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรสัญญาว่าจ้างลงนามมีกำหนดระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันและต้องอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาห้ามแยกบ้านห้ามแยกห้อง และระหว่างสัญญานี้ยังไม่สิ้นสุดหากเกิดมนุษย์ตัวเล็กๆขึ้นมาเด็กที่เกิดขึ้นระหว่างสัญญาจะอยู่ในความดูแลของตาซัน หรือหากมีการยกเลิกสัญญากลางคันผู้รับจ้างต้องถูกปรับเป็นค่าชดเชยสองเท่าของจำนวนเงินที่ตกลงกันในตอนแรก เปล่าครับ แต่ผมอยากยืนยันกับคุณแม่ผมรักอินเขาจริงๆแล้วตอนนี้ผมเชื่อว่าอินเขาก็มีใจให้ผมเหมือนกัน แกจะเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้น อย่าลืมนะว่าเมียแกน่ะเป็นนายแบบเคยเล่นละครมาก่อน แถมถ้ามันนอนกับแกเพราะเงินลองแกเหลือแต่หำสิ มันยังจะกอดแข้งกอดขาแกอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่า ต่อให้เหลือแต่หำ ผมก็ทำให้เขามีความสุขได้นะครับแม่เพราะเวลาอยู่บนเตียงผมกับอินเราก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากหำ เฮ้ยนี่ นี่เมียแกสอนให้พูดแบบนี้กับแม่เหรอชักจะเอาใหญ่แล้วนะตาซัน ตั้งแต่มีเมียเนี่ยปากเก่งเหลือเกิน แม่ครับ ผมรู้นะว่าคุณแม่เองก็ชอบอินเขาเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นคุณแม่คงไม่แอบเข้าไปขโมยยาคุม กับแอบเจาะถุงยาของผมใช่หรือเปล่า ก็ในเมื่อแกยืนยันว่าต้องการคนนี้จะเอาคนนี้ ในฐานะแม่ ฉันช่วยแกก็ถูกแล้วนี่ คุณแม่ของผมน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ คุณแม่ทราบไหมครับว่าทำไมผมถึงชอบอิน ตาต่ำไง เฮ้ย คุณแม่ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ทำไม จะบอกว่ามันเป็นเมียแสนดี เป็นเทวดา เป็นเทพบุตรลงมาจุติหรือไง เปล่าครับ เพราะเขาเหมือนคุณแม่ไง ผมถึงรัก เหมือนแม่ แม่เนี่ยนะ เหมือนไอ้เด็กเวรนั่น ผมหันควับกลับไปมองหน้าลูกชายทันที ครับ เหมือนมาก ทั้งนิสัย การพูดการจา ความเข้มแข็ง ไม่ยอมคน ปากจัดแต่ใจดี อินทัศน์น่ะ ถึงเขาจะรับข้อเสนอของผม แต่คุณแม่ก็เห็นแล้วว่าเช็คเงินสด ยี่สิบ ล้าน มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เขาไม่ได้เอาไปขึ้นเงินสักหน่อย ก็ใช่สิ มันจะเอาไปขึ้นตอนไหนก็ได้นี่ อีกอย่างทุกวันนี้มันรูดบัตรแกจนบิลเรียกเงินเก็บยาวกว่าถนนมิตรภาพแล้วมั้ง ผมเลียนแบบคุณพ่อไงครับ ที่มอบอิสระทางการเงินให้กับเมีย เอ้ยหมั่นไส้ แล้วนี่เมียแกไปไหนแล้วล่ะ รออยู่ข้างล่างครับ พอแม่บ้านโทรไปบอกว่าคุณแม่ตรอมใจไม่ยอมกินข้าว ผมเลยชวนอินมาหาคุณแม่ เขาซื้อของกินมาเยอะแยะเลยนะ ไม่เอา ไม่กิน คุณแม่ ฉันเล่นตัวอยู่ เราไปบอกเมียแกว่าจากความผิดหวังในตัวแกทั้งสองคน ฉันจะอดข้าวประท้วงเจ็ดวันเจ็ดคืน ผมเดินกลับไปนั่งลงยังโต๊ะใหญ่ เบื้องหน้ามีไก่ทอดยี่ห้อดัง กองพูจนเต็มถัง ด้านข้างมีพิซซ่าถาดใหญ่ที่กินไปได้แค่สองชิ้น พร้อมสลัดมันบดและเฟรนช์ฟรายกล่องจัมโบ้ แล้วคุณแม่ไม่ยอมทานข้าวแบบนี้ ผมเป็นห่วงนะครับอืมอืม ลูกชายคนโตยื่นมือมาหยิบเฟรนช์ฟรายนำไปจิ้มซอสมะเขือเทศ นั่งเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย ไม่ต้องมาประชดฉัน คราวนี้ถือว่าเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ทีใครทีมัน ไป ลงไปหาเมียแกได้แล้ว ชักช้าเดี๋ยวเมียแกสงสัย เดินขึ้นมาตามหลักความแตกพอดี เอาละ ผมลงไปก็ได้ แต่คุณแม่อย่าเล่นตัวนานนะครับ อาหารพวกเนี้ยทานมากไม่ดี ระวังอ้วน <laughs> ลูกชายคนโตหัวเราะ แล้วเดินกลับออกไปจากห้อง ทิ้งผมให้อยู่กับอาหารแคลอรี่สูง อ้วนยังไงผัวก็รัก ผัวก็หลงหรอก เชอะ งับ อืม อืม สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขออภัยเสียงไก่ที่อยู่ในไฟล์เสียงนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถควบคุมได้จริงๆครับ เพราะว่าแถวบ้านเขาเลี้ยงไก่เยอะมากๆเลย ก็ขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม งั้นคลิปจบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio